วันนี้ผมจะพามาเที่ยวบ้านตากับยายนะครับ ตอนนี้ผมอยู่บ้านตากับยายแล้วนะครับ วันนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนไปดูรอบๆบริเวณบ้านนะครับ ว่าตากับยายปลูกอะไรบ้าง ตากับยายชอบปลูกผลไม้นะครับ หรือว่าของปลูกนะครับ หลาย ๆ อย่างนะครับ เราไปดูกันนะครับ ว่าตากับยายปลูกอะไรบ้างไปกันเลยนะครับ เรามาดูข้างหลังบ้านก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง อันนี้เป็นกล้วยไข่นะครับ ตาปลูกกล้วยไข่ไว้นะครับ ลำต้นมันสูงมากเลยครับ มีออกลูกแล้วนะครับ อาจจะมีต้นข่าต้นตะไคร้นะครับอันนี้ต้นข่านะครับ อันนี้ต้นตะไคร้นะครับ และอันนี้กล้วยหอมนะครับ และอันนี้กล้วยหอมนะครับ กล้วยหอมจะเป็นลูกยาวๆหน่อยนะครับ ยาวกว่ากล้วยไข่นะครับยาวกว่ากล้วยไข่นะครับ แล้วก็เป็นต้นมะยมชิดนะครับ ตามมานะครับ นี่คือต้นมะยมชิดนะครับ ผลมันยังไม่มีนะครับ มีแต่ต้นนะครับ ใบมันจะเล็กๆหน่อยนะครับมะยมชิด มันจะลูกโตๆแต่มันไม่หวานนะครับ มันเปรี้ยว มันเปรี้ยวมากเลยครับ ตัวนี้เป็นฟืนนะครับ ที่ตาตัดต้นลำไยนะครับ ตาไม่เอาต้นลำไยนะครับ ตาจะปลูกกล้วยครับ เลยตัดต้นลำไยทิ้งนะครับ นี่เป็นฟืนนะครับ ฟืนลำไยนะครับ นี่คือสวนต้นกล้วยตาครับ ตากำลังปลูกกล้วยเยอะมากครับ มีเยอะมากเลยครับ กล้วยไข่กล้วยหอม มีต้นฟักทองเลยนะครับ นี่คือต้นมะม่วงนะครับ ก็จะเป็นกิมหกกับทองดำนะครับ ทองดำจะเป็นลูกแบบนี้นะครับ จะเป็นลูกเล็กๆนะครับ นี่มาครับลูกมันครับ นี่คือทองดำนะครับ นี่คือพริกกะเหรี่ยงนะครับ จะเป็นลูกขาวๆแบบนี้นะครับ มันจะเผ็ดมากนะครับ ทุกคนดูลูกลำไยครับกำลังออกเลยครับ ของตาครับ แต่ตาไม่เอาแล้วนะครับ ตาจะตัดทิ้งนะครับ นี่ต้นขนุนนะครับ มันมีสองลูกนะครับ ลูกเล็กลูกใหญ่นะครับ มันไม่โตเต็มที่นะครับ ต้นนี้ตาปลูกไว้แถวหน้าบ้านนะครับ เพราะ โบราณเขาเชื่อว่าเป็น จะช่วยหนุนโชคหนุนลาภนะครับ หนุนดวงนะครับ จะหนุนทุกสิ่งนะครับ ต้นด้านข้างก็มีต้นมะนาวนะครับ ลูกมันกำลังออกต้นลูกเล็กอยู่นะครับ ยังไม่สุกนะครับ ยังไม่มีน้ำนะครับ ลูกมันยังเล็กอยู่ครับ ส่วนที่มันแก่แล้วมันก็หล่น ใต้ต้นนะครับ ตกใต้ต้นนะ อันนี้ผักสวนครัวตานะครับ อันนี้จะเป็นผักที่เขาเอาไว้ใส่ลาบนะครับ ผักของภาคเหนือนะครับ นี่เป็นผักชีนะครับกำลังออกเลยครับกำลังสวยเลยครับ นะครับ เป็นธรรมชาตินะครับ นี่คือต้นละมุดนะครับ ลูกมันกำลังเริ่มออกแล้วนะครับ มีลูกเดียวนะครับ อันนี้คือดอกมันนะครับ นี่ถ้าดอกมันสลัดมันก็จะมีลูกมันขึ้นนะครับ อันนี้ผมไปซื้อให้ตาเองครับ มี1 2 3 4ต้นนะครับ ต้นละมุดนะครับ ตามมาแล้วครับทุกคน นี่ต้นฝรั่งนะครับ ต้นฝรั่งสีชมพูนะครับ มันไม่ใช่ฝรั่งสีเขียวนะครับ ลูกเป็นสีชมพูนะครับ ผม ไปซื้อกับตามานะครับ ต้นนี้ ผมจำไม่ได้นะครับอันไหนเป็นเงาะอันไหนเป็นมังกรอันไหนเป็นมังคุดนะครับ แต่ตาจะปลูกไว้นะครับผม อันนี้น่าจะเป็นต้นอะโวคาโดนะครับ พืชผักของตาจะมีเยอะนะครับ ผลไม้ด้วยนะครับ จะมีหลากหลายตาชอบปลูกไว้นะครับ เอาไว้กิน เอาไว้แจกเพื่อนบ้านนะครับ โดยเฉพาะเอาไว้ให้ลูกให้หลานคนดูบนนู่นนะครับ ลูกมะละกอเยอะๆเลยครับ มันยังไม่สุกนะครับ ยังไม่สุกนี่ก็เอาไว้ทำส้มตำนะครับ อร่อยครับส้มตำ ผมจะพาทุกคนไปเยี่ยมชมบ้านของตาครับ บนบ้านของตาครับ ซึ่งบ้านของตานี่มีอายุประมาณ40 กว่าปีแล้วครับ ตาเป็นคนสร้างนะครับ เป็นบ้านไม้นะครับ ตามมาเลยครับผม อันนี้นะครับ จะเป็นห้องเสื้อผ้าตานะครับ ตาจะเสื้อผ้าไว้นี่นะครับ นี่เป็นห้องเสื้อผ้าตานะครับ แล้วอันนี้นะครับ จะเป็นห้องนอนนะครับ เมื่อก่อนผมกับแม่นอนที่นี่นะครับ ตอนผมเด็กๆนะครับ จะเป็นห้องนี้เลยนะครับ แต่ตอนนี้ไม่มีใครนอนแล้วครับ นี่ เราจะเป็นตู้เก่าแก่ของ ตู้เก่าแก่ของยายนะครับ ยายจะเป็นคนชอบสะสมของเก่านะครับ ตู้นี้มีอายุเก่าแก่มากเลยนะครับ ผมเชื่อว่าไม่มีขายแล้วครับ ตู้นี้นะครับ เมื่อก่อนนะครับ ตาผมจะเป็นคล้ายๆเขาเรียกว่านายฮ้อยนะครับเลี้ยงวัวนะครับ เยอะแยะมากครับและไอ้วัวมีเยอะควายก็มีเยอะนะครับ เมื่อก่อนตาจะนอนในป่านะครับไล่วัวไล่ควายไปขายนะครับ แล้วตาก็ซื้อช้างมาหนึ่งตัวครับเมื่อก่อนเป็นช้างตัวผู้นะครับ เสร็จแล้วตาก็ขายมาลงทุนนะครับ ผมรู้สึกว่าตาจะขายมาลงทุนนะครับ ช้างตัวนั้นนะครับ พอเปิดหน้าต่างไปก็จะเจอลำไยนะครับสองต้นข้างหน้านะครับ ตอนนี้ตาว่าจะตากำลังจะเอาออกต้นลำไยออกนะครับ จะปลูกอย่างอื่นแทนนะครับ นี่ครับวิวสวยมากเลยครับ มาครับทุกคนมาดูห้องนอนตานะครับกับยายนะครับ นี่ ตอนนี้เป็นแบบนี้แล้วครับ ตากับยายนอนไม่ได้แล้วครับ ขึ้นบันไดไม่ได้ครับ ตากับยายแก่มากแล้วนะครับ วันนี้อาจจะไม่ได้พูดคุยกับตายายนะครับ ตายายพักผ่อนอยู่นะครับ ดูมวยครับ ตาดูมวยอยู่ วันนี้จะเป็นคลิปสั้นๆครับที่พาทุกคนมาเที่ยวนะครับ ครั้งหน้าจะพาทุกคนมาดูของโบราณที่ตาสะสมไว้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ